ก็สบายดีเนาะมื่อวานี้เรากลับทีมาสอนเติมบัตรลักหาเนาะไปเบอร์ลักเก็ตที่มาใช้เบอร์ลักเก็ตแล้วไปซื้อบัตรลักเก็ตโมมีเนาะเราสามารถเติมบัตรลักหาได้โดยวิธีง่ายๆเนาะเดี๋ยวกดเข้ามาที่เลยกดหนึ่งสองหนึ่งแล้วก็กดรหัสบัตรใส่ ก่อนทำปั๊ดใจเลยก่อนทำปั๊ดใจแล้วก็ทั่วทั่วแล้วมันเดือที่จังหวัดนครศรีิเติมเข้ามาให้เนาะง่ายๆเลยแล้วก็อีกอย่างอ่ะกดสมัครเน็ตพอสมมติถ้าเติมเขาแล้วกดสมัครเน็ตแลกเงินาะไปที่ยังมงกับเข้ามาเบิ้งใดเนาะนี่เนาะหลอกกัน เจ็ดดเจ็ดกดาลกนอีกครั้งเนาะในก็กดหน 1, 0, 2, ึ่งอาเซี่มอันนี้มันจะเป็นตังสิบมือเนาะมันเป็นตังสมือ <c oughs> แต่ถ้าว่าตัางหามือก็ลนเจ็ดเจ็ดเจ็กดลแกนอีก,กนนหนึ่งอันนี้เนาะอันนี้สบายหา,ามือโอเคก็จำนี้ mà vâng cả nhiều khi cột lại, này cột thì tạm hay đưa.